วันละครึ่งชั่วโมงก็พอ
ยาก
เออ
ไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์มาดิ
ครึ่งชั่วโมงน้องคิดเท่าไหร่วะดิ
ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ย
แป้งเดี๋ยวพี่หามุกมาเล่นกับแป้งใหม่นะโอเคป่ะ
แก้เขินนะ
พี่ขอวอลแป๊บ
อืม
วอลเริ่มไปเคลียร์อีนั่นเฮ้ย
เฮ้ย
น้องคนนั้นน้องคนนั้น
อีนงอีนั่นอะไร
น้องน้องคนนั้นใช้คำไม่ถูกเฮียทำไมมึงหยาบคายอย่างไอ้แป้ง
ฮะไอ้แป้งมึงก้าวล่าเหรอ
หนาวอยู่นะเฮียหนัก
เวรนี่
หนักอยู่อ่ะคอนี่คาร์บอนไอ้เฮีย
เฮ้ย
โบโซ่คอคาร์บอน
ไอ้แดนสมุดมึงมาหากูทำไมฮะ
ไอ้แดงมันเป็นหนักสู้
เฮ้ยว่าแต่ไม่ได้ฟังนานแล้วเนี่ย
เอาคุยแม่งไล่แทงกูตายหา
เด็กไรข้ามมาไงวะเอามันมาแล้วนานแล้ว
เอาไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไม่ดีนะเด้
โอ้ยอยากกินโซบาตายอีกแล้ว
เฮ้ย
สองทุ่มกูไม่สองทุ่มกูไม่กดอะไรเฉยหรอกไอ้พวกเด็กเฮีย
เออ จบปั้นฉันทีจบปั้นฉันทีขอร้อง
มันก็ดีจะไปเก็บแรง
พวกกูจะนอน
เฮ้ย
น่าตอนนั้นมึงเล่นพับจีคนเดียวเหรอ
เล่นกับเขาเล่นทีมอ่ะเล่นกับคนในนั้นแหละคนเก่งๆผมก็ทักไปว่าเอ้ยเล่นด้วยดิ
กูเห็นมึงเล่นแล้ว
ไม่ชวนวะ
แรงมาก
กูเห็นมันเล่นแล้วเล่นทีมสี่อยู่กดชวนมันอยู่เนี่ยแต่ไม่ตอบกูเลยนะ
เออ
เข้าใจเข้าใจพวกกูมันไม่เก่งเงี้ย
ใช่เราก็ต้องเล่น
ใช่
เล่นกับคนเก่ง
ใช่
มันก็จริงของมันใครอยากเล่นกับคนโง่
ยังมีแต่ผมนี่แหละที่เล่นกับคนโง่ตลอด
อุ้ยมึงว่าไอ้คิมทำไมวะ
เดี๋ยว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 ไอ้คิมบอกไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ดีกูโดนว่าแล้ว
ผมใส่อยู่เงียบ
โอ้ยโอ้โหโอ้โห
ลูกกูไม่ทำงานจ้ะ
นั่นไงมาเร็วมาเร็ววงนี้น้องโปทำไมไม่ยิงสะท้อนใส่คนอื่นทำไมตายคนเดียว
นั่นไง
คนเดียว
เออทำไมตายคนเดียวเพื่อนไปด้วยสิ
หมัดชื่อซาเวกเหรอ
เฮ้ยเอาเออนั่นแหละโก้สวย
ทำไมแม่กูแต้มไปขนาดนั้นน่ะ
ว่า
ขึ้นยังขึ้นยัง
มาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ถึงสกอร์ขึ้นเหรอวะเอกฮัลโหล
เฮียขาอ่อนจัด
กูจะดักฉันเลย
เชื่อโดนมึนงงโดนอะไร
มาใหม่แล้วกูมาใหม่แล้วกูมาใหม่แล้ว
เอารอรอรอ
รอออนโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่สวยอ้าวทำไมไม่ล้ม
ขึ้นแล้วบอกเดี๋ยว
เดี๋ยวรอแม่ก่อนสะดุดแม่สะดุดเนินเมื่อกี้
ยังเดี๋ยว
สะดุดสะดุดก้อนหินเนี่ย
ไปไปไป
ไป
โอ้ยอย่าล็อกกูทำไมอีสัตว์เอ้ย
เห็นวาซาบิบ้างวาซาบิ
เอาสิ
สวย มาดิกูตีใครไม่แรงแต่กูสะท้อนแรงไอ้สัตว์
เออ
ตายไปหกอยู่แล้ววันนี้สถิติเท่าไหร่ดี
เฮ้ยตายไปที่หกแล้วเหรออ๋อ
ไม่ใช่
กูตกใจนึกว่าตายไปที่หกแล้วไอ้เหี้ยตกใจเลยกู
ใครตายไปหกกูร้อนเลย
เมื่อวานสี่สิบหกเลยนะอุ้ยเงินไง
สุดยอดไอ้เหี้ย number one ไม่ไม่ปกติสี่สิบหกไม่ปกติ
พ่อจะเอาสักร้อยอยู่
โอ้โหโอ้ยไอเดียวเหรอ
ในบ้านนี่
อะไรไม่ใช่
เกิดบ้านหน่อยครับบอกเกิดบ้านหน่อยจ้า
ไอ้เดียว ตาย
เกิดไม่ได้ในบ้าน
ไม่ได้จ้า
ระเบิดระเบิดแป้งเหรอเมื่อกี้
ระเบิดแป้งจ้า
โอ้โหไล่เสร็จมาดูเจ็ดหมื่นพี่แป้งทำดีมากครับ สมแล้วที่เป็นพี่แป้ง
แล้วที่เป็นเอ่อสาวยกแขน
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรวะ
เออ
ไปพี่โบไป
สวยแป้งสวย สวยแป้งสวย
เฮ้ยเมื่อไหร่คุณ
ไอ้เหี้ยโอ้โห
อย่าขี้เล่อย่าขี้เล่จังเลยแป้ง
ไปบอกหน่อย
อย่างนี้
อย่าขี้เล่อย่าขี้เล่จังเลยบอกทีมีแต่คนบอกแป้ง
ใส่หมดใส่หมด
ใส่หมดไม่สนลูกใคร
ใส่หมดอย่ากดแก้ใส่หมดอย่ากดแก้ครับ
ไปด้วยไปด้วยรถตีไป
กดแก้เท่ากับตาย
โอ้โห ใครพาเพื่อน
ไม่ใช่กูนะครับกูรอด
ขอโทษ
มาดิพินสามตัวกูยิงล่วงหมดอะไอสัตว์ไม่ท้อนใครเลยเว้ย
ไม่อะไรไม่ลงหรือเปล่า เอคู่ซีพี่แปงอ่ะอีลาซาด้า
ลงเรียนเพิ่งท้อนไอปอเมื่อกี้เฮีย
ไอ้เหี้ยแล้วพวกมาทำทางกู
ก็เมื่อกี้สามตัว
โอ้โอ้
เฮ้ยพี่แป้งอย่าตีธรรมดาดิ
เดียวว่ะ
ไอ้เหี้ย ทวนตัวในโดแม่งตีไม่โกงแป้งเข้าแค่เก้าพันหนึ่งเหี้ยโคตรสว่างเลย
เชียร์อยู่ค่ะเชียร์เออสวย
น้องในสัตว์
สวยเหี้ย
โอ้ยสวยมากเลยอะ
เดี๋ยวไปต่อไอ้เหี้ย
จะมาดีบงดีบัฟอะไร
ไอ้เหี้ย คือติดกล้องด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
จะมาดีบงดีบัฟอะไร
สวยมากเลยอะตะนอน
ไอ้เหี้ยแบบไปทั้งดงไงเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ต่อต่อท็อปท็อปฮัลโหล
ฉันยืนอยู่ฉันยืนอยู่ฉันยืนอยู่
มามามาฉันมาฉันมาช่วยฉันมาช่วย
ตายคู่เลยอีดอก
ช่วยใครยืน เออ
เหี้ย
บางทีก็ขาแข็งบางทีก็ขาอ่อนแม่งไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
เฮ้ยมึงชักว่าวมาหรือเปล่าเลยขาอ่อน
อืม
ไม่ไม่
เดินชักว่าวไอ้ปอ
ไม่เหลือเหี้ยไม่ไม่ไม่เหลือ
เฮ้ยสมัยนี้ต้องชักว่าวอีกเหรอ
เฮ้ยสวยป่ะพี่เคยเห็น
ก็มีเพื่อนกูคนหนึ่งอะไอ้เหี้ยไปกินข้าวแล้วกลับมาบ้านอ่ะ
เฮ้ย
พี่เบนซ์แหละพี่เบนซ์
ไอ้พัดเพื่อนอีกแล้ว
เฮ้ยเกิดยังเกิดยังเอายัง
เกิดแล้วมาแล้วอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางแบบเออเออ
ไปไม่รอไง
แล้วก็ตายแล้ว
ใช่แล้วก็ตายนั้น
ไปไม่รอไงนั่นไง
พร้อมแล้ว
กูรอกูก็ตายเหี้ย
พร้อมแล้วบอก ไม่ไม่พี่ยากิเราเราต้องมีเราต้องมีอ่า
มาแล้วโอ้โห
โอ้ท็อปท็อปท็อปขึ้นแล้วเอาไงเดี๋ยวขึ้นยัง
ไปเดี๋ยวแป้งตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นยังไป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 แต่มันคนน้อยว่ะ
พร้อมกันเลย
เออพอมันน้อยมันไม่คุ้มกินว่ะเอาเอาอีนี้ก่อนแล้วกันดีวาซาบิก่อนแล้วกัน
มีวาซาบิอยู่โอ้ตายหาแล้วอีดอก
มึงมาต่อยกูไอ้เหี้ยไร้สาระไอ้โง่
เฮ้ยว่าพี่แบงค์ทำไมอ่ะ
อุ้ย
กูเล่นอาชีพต่อย
อ่า
อ๋อเหรอไม่ได้เล่นพี่แบงค์ไม่ได้เล่นเหรอ
เอาคันธนู
เขาไปไหนกันหมดแล้ว
ไปแล้วจ้าถ้าไม่ล็อกกูไปเด้อถ้าไม่ล็อกกูไปเด้อ
เจอกันหน้าประตู
เจอกันดงหมอ
โอ้
กลัวระเบิดกูจัดไม่ล็อกกูแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหล็อกกูอี
เฮ้ยโอ้โห
มันเยอะแล้วมันคนเยอะแล้ว
เฮ้ยเราลืมเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเฮ้ยเอ็นูตัวนี้ไม่ตีไม่ไม่กดยาตายไปซะไอ้สัตว์
อืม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 
เหี้ยอารมณ์จะหมดอารมณ์จะหมด
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก
อยู่ไหนเยอะมากอะกูอยากเจอเยอะมากๆเนี่ย
เกิดบ้านปะเกิดบ้านปะอืม
ช่วยอยู่ปีโป้ช่วยอยู่ไอ้สัตว์เอาเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ย
ผมเอาสหายแป๊บ
แม่
อุ้ย
ไอ้นี่แกโดนยิงตายเลย
เคเคเค let's go let's go
ไปมาได้โอ้ยสัตว์
อืมแม่งอยู่ในบ้านทำได้เป็นได้แค่ damage เสริมจริงๆด้วยว่ะสัตว์เอ้ยเอ้ยวาซาบิอยู่หน้าบ้านทุกคน เออมันยังไม่ร่วงมันยังแข็งอยู่
อีวาซาบิ
พี่ปอมันจะยกแขนแล้วร่วงไปแล้ว
เรียบร้อยแดงไปละ
เฮียสะท้อน
พี่แป้ง
โอ้ใครฆ่าเพื่อน
เดี๋ยวผม
ผมเอง
เฮ้ยอากี้
ตายแล้ว
ไปมามา
ตายแล้ว
อุ้ย
เอาไหนอ่ะ
บักวิ่งอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปวดหัวเอาคนคนนี้จริง
ไอคิมไอคิมเคว้งเหรอมันไปแล้วมันตายหมดอ่ะ
ๆยิงมาพ่อหนุ่มเอาบอกให้ยิงมาไม่บอกให้นอนจูบตีน
เฮ้ย
เองหมอมึงอู้เหรอหมอมึงอยู่ไหนหมอมึงอู้
เฮ้ยไอ้ไอ้
สวยหมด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 
ไอ้ไอ้มันไล่หมอ
วิสเนียสเนียทำฉันเรียบร้อย
โอ้โอ้
ตายดิสัตว์
อุ้ยเฮียรอดชีวิตไอ้สัตว์
อืมล่วงไปซะเออกูก็ล่วง
มันจะแต่แล้วมันจะแต่แล้ว
ใครฆ่าเพื่อนอีกแล้ว
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมอันนี้ไม่ใช่ผม
เว้ยกำลังจะข้างอยู่แล้วเชียว
เอกฆ่ามันมันแช่กูแล้วเออสวย
ตัวนี้ก็จอคิมโอ้โหคิมล้มต่อหน้าต่อตา
ผมโดนแล้ว
กูก็ตายธนู
โอ้โหยีไรใช่หมา
กูเกิดมาทำไมเนี่ย
กูมึงก็ไม่รอด
เกิดมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยว
เกิดมาแค่รักกัน
เออ
เข้ามามึงก็ไม่รอดหรอกอีแชมเปญ
สิบสอง
หนักหรอก
เฮ้ยกูแก้หมอก่อน
พี่อากิทำไมมันไม่ไม่เป็นฝั่งมันที่ล้มอ่ะทำไมเป็นเรา
กูเป็นได้กูเป็นได้
พี่พี่อากิผมปะ
โถมโถมรอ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 
ที่ตายยังอ่ะ
ด้วย
รอจนด้วยรอรอรอยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น มาแล้ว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 เอายังหนึ่งสองสาม
สาม หนึ่งไป
ไปแล้วหนึ่งสองสาม
let's go
ก่อนที่มันจะแตกฟองกัน โอ้โหโอ้โหไปไหนกันหมดแล้ววะ
อยากแวะว่ะเฮียอยากแวะ
ไปไหนไปไหนอย่าแวะอย่าแวะไปอย่าแวะอย่าแวะ
ไปเหรอไปเหรอ
อยู่ข้างหน้าอยู่บ้านหน้าหน้าบ้านหน้าหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านช่วยอยู่
อะไรเนี่ยเออกูตายเอ้ยแต่ว่าทำลายแล้วนะมันไปหมดแล้วไอ้หญิงโซ่ไป
ไปต่อ
ผมรอผมรอ
ไปต่อไปต่อ
ผมรอ
ไปแล้วช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยกดไปแล้วเหรอ
ไม่เรามามาครั้งนั้นแล้ว
ไอ้ใส่หมูอ้าวลวงไป
เนี่ย โซเนียโซเนียวิ่งหนีโซเนียวิ่งหนีเธอหนีเหรอเธอจะหนีเหรอเรียบร้อย
โอ้ยโอ้โหโพไซดอน
สวยเนี่ยท็อปสวย
ตายไม่ตายโอ้โหแม่โดนสกัดดาวลุ่งจาก
อุ้ยกูโดนไข่เนี้ย
โพไซดอนปะมันจะมีอยู่หนึ่งอาชีพที่แบบว่าวิ่งเข้ามาตุนหลุนกับเราด้วยเว้ย
ไอ้สัส
ตุนหลุนเอ้ยจ้าโดนโดนกูหมดอ่ะโดนหมดไม่สนลูกใคร
อีวาซาบิ
อ้าวทำไมตะกอกูไม่ขึ้นเลยวะกูไปเป็น damage เสริมให้เขาอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่ นี่
เฮ้ย
นี่ไปต่อ ไปต่อ โอ้ยกูแก้เท่านั้นแหละเมื่อกี้กูแก้เท่านั้นแหละตายเหี้ยเอ้ย
เหม็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สนุกกันสามคนนะ
เฮ้ย
เขาเหม็นอะไรจบเลยอ่ะ
เออเหม็นอะไร
สวย
จุ้มจุ้ม เอาเร็ว
ตุ้ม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 อีกตุ้มอีก
กี่
กูจะเดินสวยๆแล้วกูจะเดินสวยๆแล้วกูจะเดินสวยๆ
พร้อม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 
เกือบแล้วเมื่อกี้
นั่นไง
โอ้โห
พร้อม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 
ยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นยัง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 เฮ้ยมันไม่อยู่มันไม่จุ่มว่ะ
ผมว่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่จุ้มอ่ะเราต้องงัดบ้านให้มันมารวมกัน
จุ่มเจริญศิลป์หรือเปล่า
เกิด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 
ไปไปไปเกิดแล้วเกิดแล้ว
สองหน่วยเลยนะ
มาจุ่มน้ำ
สองหน่วยเลยนะ
ไอ้กินตรงมันเอากูตายแล้ว
ปลามาสองหน่วยครับ
เออมีสองหน่วยเลยนะมันมาสองหน่วยมันมาสองหน่วยอ๋อมันจุ่มแล้วเรียบร้อย
มันจุ่มยัง
จุ่มแล้ว
มันปลา
เคลียร์บ้านก่อนเคลียร์บ้านก่อน
แป้งเอาดิ
โอ้โหเฮียเคลียร์บ้านใช้คำว่าเคลียร์บ้าน
ถ้ามึงไม่รวม ถ้ามึงไม่รวมตรงอ่าบ้านมึงมึงก็ไปรวมตรงในบ้านแล้วกัน
เออรวมที่ไหนก็รวมเถอะ
โอ้โหผมนึกว่าจะรอกันเฮ้ย
กูไปหาเอก่อน
โซเนียโซเนียจุ้มจ้ำหน่อยจุ้มจ้ำหน่อยเออ
ไอ้เหี้ยปั๊บ
เออเออเจ๊เจ๊ตีหน่อยเร็วเจ๊
โอ้โหโอ้โหเต็มเออ
สวยเจ๊
คาราเบล
เอาให้หมด เอาให้หมด
สิบสี่ว่ะดู
ไรใช่ไหม
นี่แปลงมาแทรกกลางได้ไงอ่ะ
ไอ้ปอมไอ้ปอมไม่ใช่ไอ้แตงกูแก้แก้แล้ว
ไป let's go let's go โอ้โหกดแก้ให้เพื่อน
ไอ้ปอม
เท่ากับทำให้เพื่อนตายนะ กดแก้ให้เพื่อนอ่ะ
อะไรอ
กดแก้เพื่อนนะครับชี้เป้า
มีมี debuff เท่ากับสะท้อนร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ยิงฉันเลยยิงฉันเลยเธอจะสะท้อนอย่ายิงฉันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาลิงเขาส
อ๋อช่วยอยู่
ใจกับเราจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยหมื่นอยู่ไอ้กี้
เอาหมื่นเอาหมื่นด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เอ้ากูช่วยใครอ่ะเอ้าสวยดิไอ้หนูไอ้หนูไม่กดยาไอ้ตัวนี้ไม่กดยาผมขอแหละ สลักรักไม่เข้าไปตีหมอแล้วเหรอทำไมมาแวะตีกูเนี่ย
ขอหมอนะ
อุ้ย เฮียหมอกูตายหมดเลยสัตว์
อืมไอ้สัตว์อืม
ช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วครับผมมาช่วยแล้วครับซาเวด ซาเวดโอ้โหซาเวดโดนละ
นี่ไงสัตว์
กูก็โดน เฮ้ย damage อะไรห้าร้อยอะเมื่อกี้
มีคนตีมห้าร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้ข้างหลัง
ไม่รู้ไม่รู้ใครตีห้าร้อยเก้าเก้า
แม่งโคตรโง่เลยตายกับเขา
กูไม่ตีเพื่อนตายกูไม่ตี
let's go let's go let's go เฮ้ยเฮียบักวิ่งโอ้โหกูร้อนเลย
ครับ
ขอไปอยู่ตรงกลางนั้นอย่าล็อกกูนะขออยู่ตรงกลางก่อน สัตว์เอ้ย
มันใส่มาพร้อมกันไง
เฮ้ยกูแซงแม่แล้ววะมาดิ
เออแสงแม่เฉยไม่ได้รั่วปรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้สวย
เบียด
ไอ้เหี้ยสวยสวย เอาไม่มาเอามาแล้วเร่งเครื่องใส่กูแล้ว
มึงจุ่มกันดีมึงจุ่มกันดีพวกเด็กเฮียมึงจุ่มกันดี
จุ่มจุ่มกันไว้
จุ่มกันดีสัตว์
โอ้ยเดี๋ยวยืนยืนโคตรนานแต่ว่าสะท้อนไม่ตาย
มันตีกันเบาอ่ะ
โอ้ยกูโดนเหี้ยอะไรก็ตายบ่อยจังเนี่ยไม่ทันสะท้อนเลย
เฮ้ยแม่โดนแปรงสีฟันสะท้อนเสียงนะแม่
รอ ไม่ได้ละ
ตามนำไปเลยอ่ะ มันแซงทีละคนนะมันไล่จากท็อปแล้วก็ยายคีแล้วก็จะนอนแล้วจะเริ่มจะนอนแล้ว
มันเพิ่งไทยเหรอไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วเราเราติดเล่นกัน
เขาเรียกใช้คำว่าไต่เต้า
เราติดเล่นกันเกินไปแล้วนะทุกคน
แล้วกูโดนอะไรเนี่ยตายเนี่ย
พร้อมพร้อมอุ้ยสะท้อนเมื่อกี้เห็นเลยว่าสะท้อน
ไปตายกันอะไรสามสิบตัวน่ะ
เฮ้ย
ไอพวกตัวไอไอพวกตัว carry อย่ามาบ่นตัวแทงได้ปะ
อ๋อโอเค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 
อย่าบ่นคนทำเกมได้ปะ
เออ
ตายแล้ว
อืมอืมอืมอีปอบ
เจผมช่วยอยู่ผม support พี่เสมอ support พี่เสมอพี่ชายสวย
กูหลอกขอรับ
ขอบคุณ
สวย
อุ้ย
ขอตัวโง่ก่อน
ตรงนี้เรา
สวย
เอ้ย
โอ้ย
มีสัตว์อยู่
เท้าลาสนา
ไอ้เหี้ยผิดแม่งสะท้อนบุบปับบุบปับไอ้เหี้ย
เออความคู่เลย
โอ้ยยังไม่ โอ้ยแบบสิ้นหวังอะ
พี่ชายพี่ชายยังรอดป้าผมช่วยอยู่ถึงจะไม่แรงแต่
มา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 
ไอ้เหี้ยด่านนั้นคือสนองไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือเปล่า
ใช่ผมเองผมช่วยพี่อยู่
กูงงกูกลัวอย่างเดียวแหละกลัวปอยิงสะท้อนใส่กู
เอ้ยถ้ากูตีแรงกว่านี้พี่กูคงไม่ตาย
ไม่ถึงร้อยตัวว่ะไอ้เหี้ยตายก่อน
ห้าตอนหนึ่งอ่ะอุ้ยจบเร็วเกินจบเร็วเกิน
เร็วเกินไอ้สัตว์
โอ้โห
พี่แข่งหมดแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้มึงรู้มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะทำไมไอ้โด่งมันบอกว่าเบื่อวออ่ะมึงดูสกอร์มาดิ
ไหน
ดูไปไร
สกอร์มันไอ้เหี้ยสามตายยี่สิบเอ็ดอ่ะมันก็โพสต์ขายนะเล่นโง่ขนาดนี้เหี้ย
สามตายยี่สิบเอ็ด
เขาไม่กดยาหรือเปล่า
แล้วบอกว่าเบื่อ แล้วบอกว่าเบื่อวอไอ้เหี้ยฮิต
เราเราอย่าไปคิดเราอย่าคิดไปเองดีเขาไม่กดยา
เขาซื้อมาตีปั้น
เนี่ยถ้ากดถ้าถ้ากดยาเราเล่นโง่อย่างนั้นอย่าเล่นเลยเอาจริง
อุ้ยนั่นกดยาแล้วหรอ
เขาไม่เขาไม่กดยาเขาไม่กดยาไง ถ้ากดยาเราเล่นได้แค่นั้นก็ไปตายเหอะไอ้เหี้ย
อุ้ย